เทรนด์ในการลดน้ำหนักถือว่าเป็นที่นิยมในกลุ่มคนหลายๆคน โดยเฉพาะคนที่เริ่มสนใจในเรื่องสุขภาพร่างกายของตัวเอง การกินถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการเพิ่มหรือลดปริมาณพลังงาน หรือแคลอรี่ที่ร่างกายได้รับ วันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก โดยรูปแบบการทานอาหารระหว่างคีโตหรือ IF หลักการจะแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรบ้างนะ มาพูดถึงคีโตกันก่อนเลย หลักการของคีโต ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็เหมือนเราบังคับให้ร่างกายใช้พลังงานจากไขมัน แทนที่ร่างกายจะใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตที่เป็นพลังงานหลัก การรับประทานอาหารแบบคีโตมีหลากหลายวิธี หลักการสำคัญคือการรับประทานไขมันและโปรตีนเป็นหลัก ควบคู่กับการจำกัดการทานคาร์โบไฮเดรตน้อยถึงน้อยมาก เพื่อให้ร่างกายได้ใช้พลังงานจากไขมันแทน โดยร่างกายจะสร้างคีโตนบอดี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นที่มาของการกินแบบคีโต แล้วทำไมไม่อ้วนล่ะ ถ้ากินแต่ไขมัน มันน่าจะอ้วนไม่ใช่หรอ เรากินแต่ไขมันนะ ใช่ครับ หลักการคือการกินแบบคีโตเนี่ยจะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น จากไขมันที่เรากินเข้าไป ทำให้เราเนี่ยได้รับพลังงานจากอาหารที่น้อยลง ร่างกายจึงดึงพลังงานสำรองออกมาใช้ เนื่องจากเราทานคาร์โบไฮเดรตน้อยมากทำให้ร่างกายมีการขับน้ำที่มากขึ้นเช่นกัน ทำให้การทานคีโตในช่วงแรก น้ำหนักเราเลยลดเร็ว เพราะร่างกายขาดน้ำนั่นเอง สูตรการทานคีโตมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเน้นไขมันและโปรตีน หรือจะเน้นไปที่สูตรไขมันไม่อิ่มตัว หรือไขมันอิ่มตัว แต่ถ้าเป็นแบบหลังอาจจะต้องระวังเรื่องคอเลสเตอรอลกันด้วยนะครับ รูปแบบการรับประทานอาหารอีกแบบหนึ่งที่เป็นที่นิยมไม่แพ้กัน คือการทานแบบ IF หรือ Intermittent Fasting คือการจำกัดเวลาในการทานอาหาร สูตรที่ทำง่ายและได้ผล ส่วนมากจะใช้หลักสูตร 68 คือเราทานอาหาร 6 ชั่วโมง และงด 18 ชั่วโมง ส่วนเวลาการทานอาหารก็ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะสะดวกเวลาไหน ยกตัวอย่างเช่น 9 โมงถึงบ่าย 3 หรือเที่ยงถึง 6 โมงเย็นก็ได้ครับ จำกัดเวลาการทานอาหาร แล้วทำไมน้ำหนักถึงลดล่ะ ปกติแล้วการจำกัดเวลาจะทำให้เราทานอาหารลดลง ส่งผลถึงแคลอรี่ที่ได้รับก็ลดลงเช่นกัน จึงทำให้น้ำหนักเราลดลงได้ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่สามารถปรับตัวและไลฟ์สไตล์ให้เข้ากับการทาน IF ได้ แต่ข้อเสียก็คือในเวลาที่เราอดหรือ fasting เนี่ยจะเป็นเวลาที่เราหิวและสร้างความรำคาญใจให้กับใครหลายๆคนได้เช่นกัน บางคนถึงขั้นถอดใจและบางรายถึงกับล้มเลิกความตั้งใจกันไปเลยนะครับ ประเภทของอาหารและ IF มีข้อจำกัดไหม กินเยอะได้หรือเปล่า กินแต่ของชอบได้หรือเปล่า การกิน IF ส่วนมากไม่ได้ลงหรือจำกัดประเภทของการกินอาหาร หรือจำกัดปริมาณของอาหารเลย เป็นเพียงการจำกัดเวลาของการทานอาหารเท่านั้นเอง หมายความว่าการกินอาหารหรือชนิดอาหาร ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญในการลดน้ำหนักของ IF อยู่ดี ถ้ากินแต่ของชอบ กินแต่ของหวาน ถึงทำ IF ไป น้ำหนักอาจลดลงน้อย หรือไม่ลดลงเลย แต่ในทางกลับกัน อาจจะพ่วงเรื่องเบาหวานไปด้วยนะครับ ต้องระวังตัวด้วย สุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทานแบบคีโตหรือ IF จะคุมแคลจำกัดเวลา จำกัดประเภทอาหาร ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อให้เรามีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี น้ำหนักตัวที่เหมาะสม ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก โดยที่ไม่รู้สึกฝืนหรือทรมานจนเกินไป มันจะกลายเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ เพราะสุขภาพที่ดีเราสร้างได้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย